วันนี้บอลพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่ที่มีทั้งซุปเห็ดทรัฟเฟิลเนื้อแบบพรีเมียมและซูชิแบบไม่อั้นคือวันนี้บอลจะพาทุกคนมาที่ห้องอาหาร
ก็
Thip Osha เขาตั้งอยู่ที่โรงแรมคอสสุวรรณภูมิแอร์พอร์ตนะคะไม่รอช้าขอเปิดที่ตัวทรัฟเฟิลซุปก่อนเลยให้มือถือส่งกลิ่นได้เลยนะคะเพราะตอนที่ตักกลิ่นคือหอมมากๆ
ไม่ คืออยาก
อันนี้เขาจะมีขนมปังกระเทียมมาให้ด้วย มาถึงโซนต่อไปกับโซนพิซซ่าตัวแป้งพิซซ่าเขาจะเป็นแป้งแบบโฮมเมดด้วยนะ
ซึ่ง
มาถึงโซนนี้เขาจะเป็นโซนสลัดใครเวลากินสลัดชอบราดน้ำสลัดเยอะๆแบบนี้เหมือนบอลบ้าง
นะ ไหน
และนอกจากอาหารยุโรปแล้วอาหารญี่ปุ่นเขาก็มี ส่วนอันนี้บอลชอบมากเลยนะครับน้องจะเป็นข้าวหน้าปลาไหลไข่หวานมาอีกนี้ก็จะมีโซนเนื้อย่างตัวเนื้อเราสามารถเลือกได้เลยนะครับเขามีทั้งเนื้อไทยแล้วก็เนื้อออสเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มที่มีให้เราเลือกทั้งหมด
เดิน
ห้า แบบ ต่อไปจะเป็นโซนอาหารไทย อันนี้จะเป็นโรตีแกงเขียวหวานเนื้อ หรือใครเป็นสายแซ่บชอบกินยำเขาก็มี ส่วนตัวนี้จะเป็นพวกโซนข้าวผัดแล้วก็ของทอด ไก่ทอดต่างๆก็มา หรือจะเป็นปลาซอสเลมอนก็มี เฮ้ยดูสิแป๊บเดียวตักเต็มจานแล้ว ส่วนนี้ตักไปเพิ่มนะครับน้องก็จะเป็นซุปเนื้อร้อนๆ ทุกคนดูสิครับบอลจะกินหมดไหมเนี่ย ขอเปิดตัวซุปเห็ดทรัฟเฟิลก่อน กินเข้าไปแล้วคือ creamy ละมุนหอมกลิ่นทรัฟเฟิล ส่วนตัวสลัดก็คือน้ำสลัดเขาอร่อยมากเลยนะครับที่สำคัญคือผักสดตัวพิซซ่าแป้งคือดีมาก และที่ชอบสุดคือซูชิเขามีให้เราเลือกหลาก